สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้อง วันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่ง วันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง เราก็นำบทข้าแต่พระบิดาที่นักบุญซีเปรียนพระสังฆราชและมรณสักขีได้บันทึกไว้ได้บรรยายไว้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งต่อจากเมื่อวันเสาร์นั้นก็คือในเรื่องของพระอาณาจักรพระอาณาจักรจงมาถึงน้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์ วันนี้ท่านบรรยายต่อว่าบอกว่าต่อจากนั้น เราเสริมว่าน้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ เรามิได้ขอให้พระเจ้ากระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์แต่ ขอให้เราทำตามพระน้ำพระทัยของพระองค์ เอ่อ ใครก็ตาม จะสามารถขัดขวางพระเจ้าในการทำสิ่งที่พระองค์พอพระทัยได้ แต่ในคำภาวนาของเราทูลขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จ ไปในตัวเราเหตุว่ามารคอยขัดขวางเรานั้น ในความคิดและกิจการเมื่อไม่ให้เราเพื่อไม่ให้เรานบนอบพระเป็นเจ้าในทุกสิ่งฉะนั้นถ้าน้ำพระทัยของพระองค์ต้องสำเร็จไปในตัวเราเราจึงต้องการน้ำพระทัยของพระองค์คือการ คือต้องการความช่วยเหลือและความคุ้มครองจากพระองค์ ไม่มีใครแข็งแรงได้ด้วยกำลังและความมั่นคงของตนเอง นอกจากอาศัยพระเมตตาของพระเจ้า แม้พระเยซูเจ้าเอง ยังได้แสดงความอ่อนแอสภาพมนุษย์ของพระองค์เมื่อตรัสว่าข้าแต่พระบิดา หากเป็นไปได้แล้วขอให้กาลิกซ์นี้ผ่านข้าพเจ้าไปเสีย ต่อจากนั้นเพื่อเป็นแบบอย่างแก่บรรดาสานุศิษย์ว่า เขาต้องทำตามน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้าไม่ใช่ตามใจของตนเองพระองค์เสริมว่ากระนั้นก็ดี ขออย่าให้เป็นไปตามน้ำใจของข้าพเจ้าแต่ตามน้ำพระทัยของพระองค์ ทุกสิ่งที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงกระทำและได้สอนคือน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า นี่หมายถึงความสุภาพในชีวิตประจำวัน มั่นคงในความเชื่อสงบเสงี่ยม ในวาจามีเมตตาธรรมในกิจการ มีระเบียบวินัยไม่มุ่งร้ายต่อใครเพียรสู้ทนการมุ่งร้ายจากผู้อื่นรักษาสันติระหว่างพี่น้อง รักพระเป็นเจ้าด้วยสิ้นสุดดวงใจรักพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระบิดา ยำเกรงพระองค์เพราะพระองค์พระพระ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเรามากกว่าสิ่งอื่นใดการยึด มั่นอยู่ในความรักพระองค์และยืนอยู่แทบเชิงกางเขนของพระองค์ด้วยความซื่อสัตย์กล้าหาญเมื่อพระนามและพระเกียรติของพระองค์ถูกลบหลู่แสดงให้เห็นการยึดมั่นในความเชื่อของเราด้วยวาจาสู้ทนความทุกข์ด้วยความภาคเพียรและยอมรับความตายด้วยความไว้ใจ เพื่อมงกุฎที่เราจะได้รับนี่คือความหมายของความปรารถนาที่จะเป็นผู้ร่วมมรดกกับพระคริสต์เจ้าถือตามคำบัญชาของพระเจ้าถือตามน้ำพระทัยของพระบิดาเจ้าครับพี่น้อง นักบุญซีเปรียนก็ได้อธิบายต่อจาก หัวข้อที่บอกว่าพระอาณาจักรจงมาถึงและท่านก็บอกน้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์ น้ำพระทัยจงเป็นไปในแผ่นดินดังในสวรรค์นั้น ก็ หมายถึงขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ ไม่ใช่เป็นไปตามความปรารถนา ของเรา แล้วพระเยซูเจ้าเองพระองค์ก็เป็นแบบอย่างแล้วพระองค์ก็ภาวนาเช่นนี้จริงๆเนี่ย ที่ ถูกทรมานที่บนกางเขนก่อนจะสิ้นพระชนม์นั้นใช่ไหม ข้าแต่พระบิดาเจ้าหากเป็นไปได้ขอให้กาลิกซ์นี้ผ่าน ผ่านข้าพเจ้าไปเสียหมายความว่าพระองค์ก็ไม่อยากไม่อยากรับไม่อยากรับทรมานตรงนี้ในความเป็นมนุษย์ก็เป็นอย่างนั้นนี่คือน้ำใจของ ในฐานะเป็นมนุษย์น้ำใจของพระเยซูเจ้าก็เป็นอย่างนี้ แต่พระองค์ไม่ได้จบแค่นั้นพระองค์ก็บอกว่า กระนั้นก็ดี ขออย่าให้เป็นไปน้ำตามน้ำใจข้าพเจ้าแต่เป็น ไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นี่คือแบบอย่างนี่คือสิ่งที่พระเยซูสอนในวันนี้นะครับที่ในสิ่งที่พระองค์ก่อนจะสิ้นพระชนม์นั้นแล้วก็ ในบทข้าแต่พระบิดาทุกครั้งเมื่อเราสวด ภาวนาถึงตอนนี้เราก็ต้องมองแล้วก็รำพึงลึกลงไปถึง ความจริงประการนี้ที่จะให้พระประสงค์ของพระองค์ เป็นไป ในตัวเราในชีวิตของเราในโลกของเรานี้นะครับ และ สิ่งสำคัญก็คือได้ได้ได้มี สิ่งที่ระบุไว้ในใน คำบรรยายของนักบุญซีเปรียนไว้เหมือนกันนะครับก็บอกว่าถ้าเรา เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์แล้วเนี่ยเราก็จะมีความกล้าหาญ นะ มีความไว้วางใจ เป็นผู้ที่จะมั่นคงที่จะพร้อมที่จะ ประพฤติตนต่อสู้กับความยากลำบากต่างๆและมีชีวิตที่จะดำเนินไปในแต่ละวันอย่างดีนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเป็นคนที่ มีความสุภาพในชีวิตประจำวัน มั่นคงในความเชื่อ สงบเสงี่ยมในวาจาแล้วก็มีเมตตาในกิจการนะอันนี้ก็คือ หน้าที่หลักของเราซึ่ง เป็นผู้ที่จะทำให้น้ำพระทัยเป็นไปน้ำพระทัยของพระองค์เป็นอย่างนี้ก็คือ มั่นคงในความเชื่อสงบเสงี่ยมในการวาจาและก็ มีเมตตาธรรมในกิจการมีระเบียบวินัยไม่มุ่งร้ายสู้ทนกับการมุ่งร้ายจากผู้อื่นนะชีวิตท้าทายนะครับสิ่งน้ำพระทัยของพระเป็นเจ้านั้นท้าทายเราให้เข้มแข็งให้มั่นคง ดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะครับเพราะนั้นวันนี้อีกวันหนึ่งก็ขอให้พระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเถิด